ส่วนที่สมุทรปราการค่ะนักธุรกิจออนไลน์ฉายาเคแมนเด็กช่างร้อยล้านทำการฟ้องอดีตพนักงานสาวนะคะที่มีการสวมรอยค่ะรับสั่งขายสินค้าออนไลน์ไม่ตรงปกนะคะจนทำให้ลูกค้าได้รับความเดือดร้อนและก็ยังกระทบมาถึงบริษัทจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะ นายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความชื่อดังได้เดินทางมาพร้อมกับนายศิรภพแจ้งชูช่วยหรือเคแมนเด็กช่างร้อยล้านนักธุรกิจจำหน่ายสินค้าออนไลน์เจ้าของบริษัท 888 Home Shopping จำกัดและเพจเคแมนเด็กช่างร้อยล้านที่มีผู้ติดตามมากกว่า 500,000 คนได้นำหลักฐานเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตพนักงานบริษัทระดับหัวหน้างานที่สภ.สำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการในความผิดฐานเข้าถึงข้อมูลของบุคคลอื่นโดยมิชอบตามมาตรา 7 พรบคอมพิวเตอร์ โดยที่นายศิรภพบอกว่าบริษัทประกอบธุรกิจค้าขายสินค้าออนไลน์ทุกประเภทตั้งแต่อาหารเสริมเครื่องแต่งกายแฟชั่นรวมถึงการจัดกิจกรรมสัมมนาต่างๆโดยมีอดีตพนักงานสาวรายนี้ที่จะทำหน้าที่ดูแลข้อมูลระบบออนไลน์ตั้งแต่การทำบัญชีขายสินค้าการตอบรับลูกค้าในนามของบริษัทกระทั่งได้รับแจ้งมาจากลูกค้าว่ามีการส่งสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพหลังสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ซึ่งมีชื่อและข้อมูลตรงกับทางบริษัทแต่เมื่อตรวจสอบพบว่ามีการทำปลอมขึ้นจากบุคคลที่มีฐานข้อมูลการควบคุมระบบออนไลน์เดียวกับบริษัทของตนจึงได้มีการสอบถามเพิ่มเติมไปยังกลุ่มผู้เชี่ยวชาญก็พบว่ามีการใช้ account เดียวกันแล้วทำการซื้อขายสินค้าโดยตรงกับลูกค้าส่วนสินค้าที่ส่งไปเป็นสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานและก็พบว่าก่อเหตุมาแล้วไม่ต่ำกว่า 200-300 ครั้ง ด้านของทนายอนันต์ชัยบอกว่าจากหลักฐานพบว่าผู้ก่อเหตุได้ใช้ช่องทางในการรับผิดชอบระบบออนไลน์ของบริษัทนำข้อมูลทั้งหมดไปสร้างช่องทางออนไลน์ใหม่ให้บุคคลอื่นเข้าใจว่าเป็นบริษัทของลูกความซึ่งจากคดีนี้พบว่าการลักลอบเข้าถึงข้อมูลจากบุคคลอื่นนอกจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอย่างเช่นแฮกเกอร์ยังพบว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือบุคคลใกล้ชิดที่มีการดูแลระบบซึ่งก็จะเห็นได้จากการทำกลุ่มธุรกิจออนไลน์ที่มีพนักงานควบคุมระบบเป็นต้น
เขาก็ไปชิงส่งตัดหน้าก่อน สมมุติเราส่งคู่นี้เขาเข้าไปดูในระบบเสร็จปุ๊บเขาวิ่งไปส่งก่อนเลย เพื่อที่ให้ลูกค้ารับของเขาก่อนและลูกค้าปฏิเสธของเรา แต่ในเคสเนี้ยเขาทำต่อวันทำไม่เยอะแต่ออเดอร์เนี่ยออเดอร์ละ990 บาทก็ตีไปออเดอร์ละพันนี่แหละเขาทำวันหนึ่งประมาณ 2-3 ออเดอร์ ซึ่งปกติเนี้ยต่อวันบริษัทส่งของจำนวนมากของ ตีกลับเปอร์เซ็นต์ตีกลับอยู่ที่ประมาณ 3% เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาแอบทำแค่ประมาณ 2-3 ออเดอร์มันไม่ต้องสงสัยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ผิดสังเกตอยู่แล้ว และเขาก็ทำวันละ 2-3 ออเดอร์ ดูเหมือนจะน้อย แต่ถ้าเกิดคำนวณจริงๆ เดือนหนึ่งเป็นแสน เดือนหนึ่งเป็นแสน ทีนี้เขาทำไปก็คือให้ลูกค้ารับของเขาและปฏิเสธของเรา ซึ่งที่เรา สังเกตได้และเริ่มรู้ก็คือลูกค้าคนหนึ่งเขาเปลี่ยนที่อยู่เขาโทรมาแจ้งกับบริษัทว่าขอเปลี่ยนที่อยู่ไปส่งอีกที่หนึ่งแล้วตอนนั้นของเราได้จัดส่งมาแล้ว เราก็เลยโทรไปแจ้งกับทางขนส่งแฟลชว่าโอเคขอเปลี่ยนที่อยู่เป็นที่อยู่นี้โอเคเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ลูกค้าอีกวันหนึงลูกค้าก็โทรกลับมาอ้าวทำไมคุณยังไปส่งของที่อยู่เก่าอยู่ ทั้งที่ผมโทรแจ้งเปลี่ยนที่อยู่กับคุณไปแล้ว เราก็บอกว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนเรียบร้อยนะเราก็ลองโทรไปเช็คกับทางขนส่งแฟลชสรุปก็คือของเรายังอยู่กลางทางอยู่เลย ยังไม่ไปถึงลูกค้า แล้ว ไม่รู้ของที่ไหนไปถึงผมก็เลยถามลูกค้าว่าโอเคเฮ้ยพี่ลองเช็คหน่อยว่าพี่ได้สั่งของเจ้าไหนหรือเปล่าเขาบอกไม่ได้สั่งเลยพี่สั่งน้องเจ้าเดียวเลย990 บาทมีน้องเจ้าเดียวเขาก็เลยลองไปดูของลองไปแกะของสรุปเป็นของเกรดคุณภาพต่ำต่ำแบบคือคนละอย่างกับเราอ่ะคือส่งเป็นคนละแบบคนละอย่างเลย แต่ด้วยความมักง่าย ในกล่องพัสดุของเขาเขาจะไม่ใส่เบอร์โทรที่ติดต่อได้ แล้วก็ ที่อยู่ก็ติดต่อไม่ได้เบอร์โทรก็ติดต่อไม่ได้เขาคิดว่าลูกค้าคงไม่รู้และลูกค้าคงไม่ติดต่อกลับมาบริษัท ทีนี้เราก็เริ่มรู้แล้ว เราก็เลย หาข้อมูลอะไรต่างๆ ก็เลยสรุปได้ว่าโอเคเขาก็ทำความ